สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้มาพบกับผมโอเลี้ยงโซนห้าศูนย์หนึ่งนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม I The Horror Game นะครับเกมแนวผีกระสือ เกมออฟไลน์นะครับเดี๋ยวผมจะเล่นในด่าน ผีกระสือด่านคฤหาสน์เอ้ยเออด่านคฤหาสน์ อันนี้มันมีให้ซื้อครับซื้อแบบว่าด่านละห้าร้อยครับแต่ผมยังไม่ซื้อครับผมจะเล่นด่านคฤหาสน์ก่อน มันจะมีด่านเนี่ยครับด่านพ่อมดแล้วก็ ด่านสุนัขด่านแม่มดแล้วก็ ด่านผีกระสือในโรงพยาบาลครับแล้วก็ด่านผีกระสือกับพ่อมดในโรงเรียนครับ แล้วก็ด่านคฤหาสน์แบบพิกเซลครับแบบเป็นด่านภาพมัวๆครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ซื้อเอาไว้ซื้อที่หลังครับเดี๋ยวผมอันนี้ด่านสุนัขครับเก็บถุงเงินให้ได้ เก็บถุงเงินให้ได้มากที่สุด อืม ในด่านสุนัขนะครับด่านโรงพยาบาลแล้วก็อันนี้ อันนี้โหมดมือโปรครับแบบเลือกเล่นด่านได้ว่าเราจะเลือกเล่นด่านไหนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เลือกเล่น ในเลือกเล่นแบบว่าแบบว่าเราจะเจอผีกระสือหรือเจอ แม่มดหรือว่าเจอพ่อมดอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวผมไปเล่น ไปเล่นด่านก่อนด่านคฤหาสน์นะครับ ผมจะเล่นในโหมดปานกลางนะครับไม่ยากไม่ง่ายครับอันนี้ผมเคยเล่นไปแล้วสามดาวครับ อืมเล่นเคลียร์หมดแล้วครับจาก easy ถึง ยากสุดแล้วก็ด่าน Nightmare โหมดฝันร้ายครับ ผมก็เคลียร์ไปแล้วนี่ผมจะเล่นเล่นอัดคลิปไปดู อัดคลิปไปดูเฉยๆครับว่า ตัวในตัวเกมมันเป็นยังไงเอาละครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เจ้าของสถานที่นี้เคยเป็นผู้ที่ร่ำรวยมากซึ่งนั่น ซึ่งนั่นก็หมายความว่ามันเป็นค่าตอบแทนที่ดีสิ่งที่ฉันต้องทำก็แค่เข้าไปหาความร่ำรวยจากในนั้น เขาหายตัวไปอย่างลึกลับนานมากแล้วนานมาแล้ว เพียงแค่ฉันทำภารกิจนี้เสร็จก็ไม่มีอะไรยุ่งยากแล้วเอาละครับเดี๋ยวผมเริ่มเกมแล้วนะ รอแป๊บหนึ่งครับรอมันโหลดแป๊บหนึ่ง ผมจะไปอย่างไวที่สุดนะ ในด่านนี้ต้องเก็บถุงเงินให้ได้ยี่สิบถุงครับ พอเก็บถุงเงินได้ยี่สิบถุงพอเก็บถุงเงินได้ยี่สิบถุงเสร็จปุ๊บแล้วก็ต้องรีบออกจากประตูคฤหาสน์แห่งนี้ก็จะผ่านด่านครับ อันนี้ผมเล่นในในโหมดปานกลางนะครับไม่ยากไม่ง่ายอันนี้เจอหนึ่งถุงครับ ในลิ้นชักไม่มีอะไรแล้วผมก็ ไปสำรวจลิ้นชักอันนี้ก็ไม่มีอะไรครับว่างเปล่า สำรวจที่ตู้ก็มีถุงเงินอยู่หนึ่งถุงบนตู้อีกหนึ่งถุงตอนนี้ผมเก็บได้สามถุงแล้วครับขาดอีกเจ็ดขาดอีก สิบเจ็ดครับขาดสิบเจ็ด ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็ทยอยหาตามจุดต่างๆครับ ดวงตานี่ ดวงตานี่สามารถแบบมองเห็นผีกระสือตำแหน่งผีกระสือได้ว่าผีกระสือมันอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยครับเราจะได้หลบหลีกมันได้ เจออีกหนึ่งถุงครับ ในตู้ตอนนี้ได้หกแล้วครับ ขาดอีกสิบสี่ ลูกโลกนี้หมุนได้ครับ แต่ไม่รู้ว่าหมุนไปเพื่ออะไร ผมว่ากดหมุนไปอย่างนั้นแหละ แล้วมีรูปภาพหนึ่งรูปครับ เราก็สำรวจที่ลิ้นชักกระตู้อันนี้ได้รหัสมาครับ รหัสตู้เซฟ ผมก็จะไปเข้าห้อง ตรงนี้ไม่มีอะไร เข้าห้องนี้อุ้ยผีกระสือมาครับผีกระสือมา เก็บดวงตาครับไว้ดูผีกระสือตอนท้ายๆครับ ตอนนี้ผมยังไม่ดูครับ เอ๊ะผมเพิ่มแสงยังวะ ผมเพิ่มแสงแล้ว ข้อความแม่งก็เข้ามาอีก ปัดทิ้งนะครับ ข้อความ เล่นต่อ เดี๋ยวรอให้กับผีกระสือไปก่อนครับแป๊บนึง รอแป๊บนึงครับ เจอดวงตาหนึ่งดวงครับ ดวงตาทิพย์ครับ เอาผมจะกลับมาที่เก่าทำไมวะเนี่ย เข้าห้องนี้ครับ เข้าห้องนอนของใครก็ไม่รู้ครับ สำรวจที่ตู้ครับ เจอหนึ่งถุงครับ ตอนนี้มีเจ็ดถุงแล้ว ลิ้นชัก โทรทัศน์ ว่างเปล่าไม่มีอะไร หีบสมบัติก็ไม่มีอะไร ลิ้นชักสองอันนี้ก็ไม่มีอะไร เดี๋ยวดูดวงตาทิพย์นะครับว่าผีกระสืออยู่ตรงไหน ผีกระสือมัน มันขึ้นไปชั้นไหนชั้นสองเปล่าวะ มันขึ้นไปชั้นสองอะเอาไงดีวะ ผม จะขึ้นชั้นสองอะมันเสือกขึ้นไปชั้นสองอะผีกระสืออะผม ผมรอจังหวะมันก่อน แต่ถ้ามันกลับลงมาละ ขอให้มันไปชั้นใต้ดินครับ ผมเพื่อที่ผมจะขึ้นไปชั้นสองครับ แต่ถ้ามันไปชั้นใต้ดินแล้วครับ ผมวิ่ง speed turbo ครับ <laughs> วิ่งขึ้นบันไดอย่างด่วนจีแล้วก็ เจอหนึ่งถุงครับ ร้านนี้เป็นห้องน้ำครับ เข้าห้องน้ำก่อน แล้วก็ ห้องน้ำก็สำรวจที่ชักโครกครับ ชักโครกไม่มีอะไรก็ออกครับ มาเข้าห้องนี้ครับ เจอดวงตาหนึ่งดวงครับ ดวงตาทิพย์สามารถมองเห็นผีกระสือได้ว่าอยู่ตำแหน่งไหนจุดไหนอะไรอย่างนี้ แล้วก็ สำรวจที่ลิ้นชักครับ เดี๋ยวรอดวงตาที่เครื่องปริ้นก่อนนะครับ ได้มาหนึ่งดวงครับ ตอนนี้มี ดวงตาสามดวงแล้วครับ ผมจะไปอย่างไวที่สุดนะ ผมไม่อยากอัดคลิปนานไง อัดคลิปนานแล้วมันจะ มันจะยังไงอะ เออ มันจะเวลาอัพโหลดลง YouTube อย่างเงี้ย อัพโหลดลง YouTube แล้วมันใช้เวลานานครับ ผมก็จะเล่นให้ไวที่สุดเท่าที่จะไวได้ อันนี้มีเครื่องเสียงครับ เครื่องเสียงสมัยโบราณ <laughs> เครื่องเสียงยุคเก่าครับ แต่ปิดนะครับ เดี๋ยวไปสำรวจที่อื่น สำรวจลิ้นชักครับ มัน มันอยู่ไหนวะ เสียงมันอยู่ใกล้ๆครับ มันไปยังวะ ผมดูดวงตาขึ้นครับ ตอนนี้มันไปชั้นหนึ่งครับ มันไปชั้นหนึ่งผมก็ต้อง รีบไปอีกที่หนึ่งที่ให้ไวที่สุดเท่าที่ไวได้ครับ speed turbo ครับกดวิ่งครับ ก็สำรวจที่ตู้นี้ไม่มีอะไรครับว่างเปล่าเจอไอหนึ่งดวงครับ ตอนนี้ไอมีสี่โอ้ยเข้าห้องมันมาแล้วครับผีกระสือมาแล้วเข้าเข้าประตูนี้ก่อน <laughs> ขึ้นบันไดครับ ตอนนี้ถุงเงินผมมีสิบเอ็ดแล้วสิบสองแล้ว ไอ้นี่ก็ขึ้นมาจริงเลยไอ้ นี่ไหนวะ สำรวจที่ตู้นี้ ตู้นี้เวลากดอยู่ไกลๆไม่ค่อยจะมันไม่ค่อยจะโดนครับต้องอยู่ใกล้ๆมันถึงจะ โดนแล้วเปิดตู้ได้ ถุงเงินมีสามครับตรงนี้ ไฟเทียนสามารถเราเป่าได้ครับเป่าได้แล้วมันก็ แล้วมันก็ติดขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติครับก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรมันมี มันมีพลังงานบางอย่างที่ทำให้ ทำให้เทียน มีไฟลุกขึ้นมาใหม่ได้เอาละครับเข้าห้องลับครับเข้าห้องที่มีไม้ปิด เข้ามาแล้วมันจะมีประตูวาร์ปครับ ขอให้วาร์ปชั้นใต้ดินอ่าวาร์ปมาชั้นใต้ดินครับ เจอถุงเงินหนึ่งถุงแล้วก็ตอนนี้สิบเก้าแล้วค่าอีกหนึ่งครับค่าอีกหนึ่งก็จะยี่สิบแล้ว มันอยู่ไหนวะ เดี๋ยวผมดูดวงตาก่อน มันขึ้นมาชั้นเอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยกดออกกดออกผมรีบวิ่งขึ้นไปชั้นหนึ่งครับขึ้นไปชั้นหนึ่งอายไม่เอาแล้วครับ เอาผ่านด่านครับนี่มาที่ประตูนี้ก็จะผ่านด่านครับ ไม่ไม่นะนั่นเธอจริงๆด้วยผมมั่นใจแน่สถานที่นี้ควรทิ้งร้างนี่ ควรถูกทิ้งร้างนี่ แล้วก็แต่ทำไมผมถึงเห็นเธอได้ ทำไมผมถึงยังรู้สึกได้ถึงเสียงของเธอที่เรียกร้องผมจาก เงามืดผมควรทำยังไงต่อไปเอาละครับกดผ่านครับ เอาละครับผมได้เหรียญทองในด่านนี้มายี่สิบเหรียญนะครับ ทำเวลาไปได้ห้านาทีสามสิบสี่วินาทีครับ ของเก่า ของเก่าหรือของใหม่ไม่รู้ครับห้านาทีสามสิบสี่ ของใหม่น่าจะห้านาทีสามสิบเจ็ดครับ ไอผมทำลายสถิติตัวเองไม่ได้แบบเกินเกินสถิติเก่า ไป สามนาทีครับทำได้ห้านาทีสามสิบเจ็ดวินาทีเอาครับกดออกครับ แล้วผมว่าจะจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับใครที่ ใครที่ ผ่านเข้ามาดูคลิปวิดีโอของผมก็ถ้าคนที่ติดตามอยู่แล้วก็ฝากกดไลค์ บอกฝากบอกต่อนะครับ แบบแบบว่าบอกต่อคนรู้จัก บอกต่อคน แบบว่าเพื่อนสนิทอะไรอย่างเงี้ยครับว่าเออช่วยมาติดช่องช่วยมา มาติดตามช่องผมหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับสักคนสองคนก็ยังดีครับ แล้วใครที่แบบบังเอิญผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอช่องผมก็ฝากกด ไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากบอกต่อเพื่อนๆหรือคนรู้จักให้ด้วยนะครับ ว่าเออมาช่วยติดตามช่องนี้หน่อยมาช่วยกดไลค์ช่องนี้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับเอาละครับคลิปนี้ ผมก็จบไว้เพียงแค่นี้นะครับ คลิปหน้าจะมีอะไรต่อไปนั้นก็รอรับชมได้นะครับ คลิปนี้ผมผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ